ตัวใหญ่นี่ท้องไปครับ
ท้องครับผม
ท้องคือตรวจท้องให้แล้วเนาะ
ตรวจท้องเรียบร้อยครับผม
รับประกันท้องนะครับเด้อพี่น้องครับตัวนี้ท้องก็พอได้ครับอีกครับ
ครับผม ตัวท้องกับเชฟครับผม
อุ้ยใหญ่ครับใหญ่แน่พี่น้องเค
ครับผม
เอฟ อ่ะ สามหนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดมักใส่สั่งนะครับเด้อมาเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าใด ครับสวัสดีครับ มาเจอกันแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับใบปอฟาร์มนะครับพี่น้องครับนี่แหละใบปอฟาร์มนี่เพิ่นก็จะเน้นเป็นงัวเฟรมใหญ่นะครับเด้อพี่น้องครับแล้วก็มื้อนี้นี่มีงัวทองมาให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมนี่หลายตัวเลยนะครับพี่น้องครับอยู่นี่นับได้กับประมาณหกตัวนะครับที่ทองชัวร์ๆนะครับเนาะตรวจทองให้แล้วอยากได้ตัวใดบุญชูกะสิพามาเบิ่งกันสำหรับคลิปนี้ อี พี นี่ก็เป็น อี พี ที่สามสิบสองแล้วนะครับเนาะนี่หุ่นใหญ่ๆใส่สั่งนะครับพี่น้องครับมีมาให้ตลอดนะครับเด้อพิกัดกะอยู่ที่บ้านท่าประทาย ตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับกะย่างที่บอกครับผู้ใดย่านมาบ่ถือกับมาในตัวเมืองสารคามอยู่บ่ไกลบ่ไกลติดติดกับตะวันแดงสารคามครับอ่ะนี่แหละรถทรงนี่พยากได้ไปยี่สิบตัวก็ได้พี่น้องคุณขั้นบักใหญ่นะครับเนาะเอามื้อนี้ตัวใดสิถูกใจพี่น้องเนาะในส่วนเรื่องของราคานี่ก็จับต้องได้แน่นอนสำหรับงัวใหญ่นะครับอ่ะก่อนอื่นก็จะไปทักทายกับทางเจ้าของฟาร์มกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอใบปอฟาร์มครับ
ครับผมมื้อนี้ก็เห็นว่างัวทองมาหลายอยู่เนาะเอ๋เนาะ
ครับผมหลายตัวอยู่ครับผม
อ่ะนี่นะครับติดตามฟาร์มนี้ไว้ให้ดีๆนะครับเด้อเอาตัวใหญ่ๆนี่รุดเปียง
ครับผมเอาตัวใหญ่เลยครับผม
ตัวใหญ่นี่ท้องไปครับ
ท้องครับผม
ท้องคือตรวจท้องให้แล้วเนาะ
ตรวจท้องเรียบร้อยครับผม
รับประกันท้องนะครับเด้อพี่น้องครับตัวนี้ท้องก็พอได้ครับเอ๋ครับ
ครับผม ตัวท้องกับเชฟครับผม
อุ้ยใหญ่ครับใหญ่แน่พี่น้องเค
ครับผม
เอฟ อ่ะ สามหนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดมักใส่สั่งนะครับเด้อมาเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าใดอ่าตัวนี้ผสมวันที่ยี่สิบเดือนเมษายนหกห้ากำหนดคลอดกะวันที่สิบเดือนกุมภาพันธ์หกหกท้องก็สิว่าสี่เดือนหรือเจ็ดเดือนแล้ว
ครับผมสี่เดือนครับผม
ประมาณสี่เดือนนะครับพี่น้องตัวนี้สูงร้อยห้าสิบกว่าผลนะครับพี่น้องเบิ่งแล้ว
ครับผมร้อยห้าสิบกว่าครับผม
อ่าลูกที่ไหนครับเอ๋ครับ
ตัวนี้นะจะเป็นลูกที่สามในท้องครับผม
น่าจะลูกที่สามนะครับใหญ่ลึกหนาแผ่นหลังกว้างนะครับเอาเอ๋ขอฟังราคาก่อนนะครับตัวนี้
ครับผม ครับผม ตัวนี้เปิดไว้แสนห้าพันครับผม
หนึ่งแสนกับอีกห้าพันอันนี้งวตัวบักใหญ่นะครับเด้อ
ครับผม
เนื้อหนังหนาซายใหญ่นะครับพี่น้องครับนี่รูปร่างหน้าตาปลามันหูสันๆนี่แหละครับขอบหูติดดำนะครับเดี๋ยวบุญชูกับสิยางอ้อมๆให้เบิ้งนะครับเนาะสูงใหญ่นะครับพี่น้องครับตัวนี้แต่ว่ามันมีความลึกนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เนี่ยก็ได้เจาะเป็นหุ่นพุ่มๆหนาๆลึกๆหนอกตั้งๆนะครับ แสนกับอีก ห้าพัน พูดคุยต่อรองได้ เอาขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เบอร์โทรศูนย์หกสองครับเก้าเก้าสองหนึ่งสามสองห้าครับ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้ครับผม
อ่ะ
เฟซบุ๊ก กับสลาวุธสองสีครับ
อ่ะสะดวกช่องทางใดพี่น้องติดต่อไปได้นะครับเด้อ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวติดเบิ้งให้อยู่นี่เพิ่นรับประกันตำหนิให้รับประกันทองให้นะครับพี่น้องครับอ่ะแล้วก็ส่งฟรีตอนไหนตะเกาเนาะ
ครับส่งฟรีครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ
ใหญ่ครับตัวนี้
เอ๊ะเพิ่นสูงร้อยเจ็ดสิบห้าคนนี้พี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ้งโตทานี่นะครับเด้อเออเอาอย่าหันหนังว่าท่านยังนะเออนี่สวยแล้วเออนี่นะครับเด้อบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้
ใหญ่หนาครับ
เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ้งใกล้ๆอีกครับหางบักยาวบ่ดอกบ่แซมนมกะผมเลี้ยวไปนี่เห็นซี่หัวอยู่เด้อครับพี่น้องครับนี่เป็นอ่าง้อใหญ่กีบเร็วก็ยังดีๆอยู่เด้อครับพี่น้องครับนี่กีบแข้งขาดำๆบักเผาใหญ่ๆเนอะกว้างๆครับผมหน่อบักใหญ่เดี๋ยวจะให้เบิ้งแผ่นหลังบ่รู้พี่น้องเห็นบ่นะครับเนาะบักใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับนี่รูปร่างหน้าตานะครับเนาะ นี่เห็นชัดคักไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ้งหางอีกที่หนึ่งนะครับเอาตัวแรกใหญ่ๆนี่ อ่าเงินแสนต้องมึงโดนๆจักหน่อยพี่น้องครับแสนก็บ่เป็นแสนไหนได้แสนห้าพันครับผมนี่เบิ้งท้ายเบิ้งหางนะครับเด้อ อ่ะนี่เบิ้งท้ายเบิ้งหาง อ่ะนมบ่มีติ่งนะครับงอหางบักใหญ่เลย เอาบ่พลาดแน่นอนสำหรับผู้มักงัวใหญ่นะครับตัวนี้พี่น้องครับเอาเอเบิ้งท้ายยางจักหน่อยนะครับ เออนี่นะครับเด้อให้เอเพิ่นจูงให้เบิ้งท้ายยางซื่อๆหรอครับพี่น้องอ่ะจะได้เห็นชัดๆเนาะนี่เบิ้งท้าก้าวขาทกขากะบ่น่าบ่มีตำหนิเลยนะครับเด้อนี่ อย่างใหญ่นะครับเนาะเออเบิ้งท้ายนี่หางใหญ่ครับพี่น้องครับอ่ะอยากจะได้มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวปรับกล้องให้ดีๆกันพี่น้องครับนี่ปักยางใหญ่นะครับเด้อตัวนี้ อ่ะนี่นะครับพี่น้องเอ่ะ นี่ตัวอย่างใหญ่นะครับเนาะ อ่ะตัวต่อไปครับเอกครับ
หายละมา
เดี๋ยวตัวนี้ผูกไว้กันพี่น้องครับตัวใหญ่คักใหญ่แน่นะครับเด้อ
ย่นย่นเลยครับย่นย่นครับผม
อ่า อ่ะ พี่น้องมักงูใหญ่มากโลดครับพี่น้องครับใหญ่คักอีหลีพี่น้องไอ้เบิ้งคักนี่ครับเอา ตัวต่อไปครับผม
ครับ แม่ท้องครับผม
อันนี้ก็งัวทองคือกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นงัวทองใส่กลางๆนะครับเป็นงัวแดงกะตัวนี้ก็ยังสดๆใสๆดีอยู่นะครับเด้อตรวจทองให้แล้ว
ครับผม
ตัวนี้ทองกับแดงใบเล่นะครับพี่น้องครับแดงใบเล่นะครับเนาะ ผสมวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หกห้า กำหนดคลอดกับ สิบ กุมภาพันธ์ หกหกนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะนี่นะครับตัวนี้ลูกที่ใดครับเอกครับ
ลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองอยู่ในท้องนะครับเด้อไส้สูงเท่าไรครับหนึ่งร้อย
ครับผม ประมาณร้อยสี่สิบครับ
สี่สิบนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหูสั้นๆขอบหูดำอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่รูปร่างหน้าตาครับผม อ่ะเห็นคักไป รูปร่างหน้าตานี่นะครับเนาะแข้งขากีบเล็บเอาขอฟังราคาตัวนี้ก่อนนะครับเอกครับ
ตัวนี้เอาสามสิบเก้าพร้อมส่งครับผม
สามสิบเก้าพร้อมส่งฟรีทั่วอีสานนี่เนาะ
แม่นครับผม
อ่ะสามสิบเก้าหรือ สามหมื่นเก้าพัน นะครับพี่น้อง
ครับผมสามหมื่นเก้าครับผม
ส่งฟรีทั่วอีสานบ่มีตำหนิตรงไหนแม่นบ่ครับ
บ่มีครับผม
อ่ะนั่นนมซี
ประกันท้องประกันตำหนิครับผม
อ่ะประกันท้องและประกันตำหนินะครับพี่น้องครับนี่เพิ่นประกันให้ปานนั้นมาเอาครับพี่น้องครับเออ นี่เด้อรูปร่างนะครับพี่น้องครับถ่ายหางหางกับบ่ดอกบ่แซมนะครับเบื้องทาก้าวขานี่กะบ่ได้มีตำหนิขาบ่ทกบ่ถอนครับพี่น้องอ่ะ
ครับผม
มีตำหนิหม่องไหนนี่เรารับผิดชอบให้นะครับทั้งอ่าใบปอฟาร์มนี่ครับ
ถึง ถึงถึงแยกลูกไม่มันก็สีจ้อยจักหน่อยครับผม
โอ้นี่ว่าอยากลูกมาเตะ
แม่นครับผม
เอานี่พี่น้องครับเอาอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อตำหนิไม่มี ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามก็งัวทองคือกันครับผม
เอา อันนี้งัวทองมาเป็นใส่ใหญ่ๆท้ายปูดๆเลยผู้ใดมัก
ครับผม
งัวเฟรมใหญ่ติดทองนะครับเนาะมาเลือกมาชมเอาครับ ตัวนี้ท้องพอได้ครับเอ๋ครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราหาใบอยู่พี่น้อง อ่ะตัวนี้ว่าเป็นตัวหน่อยนะครับพี่น้องครับท้องกับจัมโบ้มันบ่เดี๋ยวเด้อ
งานบ่เดี๋ยวได้ครับ
เออท้องกับจัมโบ้นะครับพี่น้องครับนี่ใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ เอ่อผสมวันที่ยี่สิบห้าเมษายนหกห้ากำหนดคลอดกับวันที่สามสิบมกราคมหกหกนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ใส่น่าจะร้อยห้าสิบนะครับเด้อตัวนี้
ครับผม
อ่ะอ่างๆเลยตัวนี้เนาะเป็นลูกตัวที่ใดครับในท้องนี่ครับ
เป็นลูกตัวที่ บ่ที่สองกับที่สามครับผม
บ่สองกับสามนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอาตำหนิบ่มีเนาะครับเอ๋เนาะ
บ่มีครับผม
ท้องชัวร์ๆแล้ว
ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวเปิดนี้ตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นห้าครับผม
ตัวนี้หกหมื่นห้านะครับง้อใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องตัวนี้ใส่ร้อยห้าสิบนะครับเด้อตัวบักใหญ่ลูกบ่ที่สองกับที่สามนะครับพี่น้องครับนี่เบิ้งอ่าบั้นท้ายเบิ้งเงาหางตัวนี้ครับนมนี่ก็บ่มีติ่งนะครับเด้อเบิ้งด้านข้างด้านนี้ก่อนนะพี่น้องครับ
ครับผม
นี่หกหมื่นห้าส่งฟรีทั่วอีสานต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องครับ อ่ะ ง้อใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องครับใครอยากจะได้อ่ะนี่รูปร่างหน้าตานะครับเนาะ
ส่วนสูงก็สิแต่ร้อยห้าสิบครับผม
แตะแตะร้อยห้าสิบนะครับเนาะ
ประมาณร้อยห้าสิบนี่แหละครับผม
อ่ะ นี่ ตัวใหญ่ๆลึกๆเลยเอาท้ายคลิปยุคกับสีแดดวดแดดออกนะครับพี่น้องคลิปประจำวัน อาทิตย์ที่ยี่สิบแปดนะครับเนาะ ตำหนิบ่มีไหนเนาะตัวนี้เนาะ
บ่มีครับผมรับประกันตำหนิครับผม
รับประกันตำหนิเดี๋ยวให้เบิ้งคาทกขาขาเก้าขาก็ได้พี่น้องครับเบิ้งขาเก้าขาจะซื้อดอกครับผม
มาไหมล่ะมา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 
นี่จับไปที่ขาฮึบ ซ้ายบึ๊บบ่มีปัญหาซ้ายขวาเออนั่น พี่น้องครับอ่ะนี่นะครับเด้อ อ่ะปกติครับพี่น้องครับ อ่าสามท้องแล้วนะครับพี่น้องครับตัวต่อไปครับเอ๋ครับ
เอา แดง โบดครับผม
อันนี้แดงในบักขามแดงคักแดงเน่แล้วก็บดบดคักๆนี่ตัวนี้ท้องบ่ครับนี่
ท้องครับผม
เอาผู้ใดมักงัวสีนี่นะครับกำลังหาอยู่หาว่าท่านพ่อนะครับมื้อนี้ใบปอเพิ่นเอามาให้นะครับเด้อตัวนี้ก็ใส่ร้อยห้าสิบบวกนะครับมีความยาวพร้อมนอกจากสีดีแล้วนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ท้องกับเอ่อเดี๋ยวนะมึงกันฮุสตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่ฮุสตันนะครับเนาะ ผสมวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาหกห้ากำหนดคลอดกับวันที่สี่เมษายนหกหกนะครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ งัวหรือควายมีปัญหาเรื่องของการผสมติดยากนะครับพี่น้องงัวบ่เป็นสัตว์เนาะกับสัตว์ช้าจับสัตว์บ่ตรงรอบพี่น้องครับผมก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะครับพี่น้องครับนั่นก็คือไคโตซานสัตว์นะครับพี่น้องอ่ะสูตรเข้มข้นฝาเขียวนะครับเด้อเป็นสูตรเฉพาะนะครับพี่น้องซึ่งไคโตซานสัตว์ฝาเขียวนี่ครับก็จะมาสอนในเรื่องของการปรับฮอร์โมนทำให้วัวกลับสัตว์ไวผสมติดง่ายเป็นสัตว์ที่ชัดเจนช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่น้องครับเอาเอาตัวนี้ไปใส่ครับผู้ใดมี ปัญหาในเรื่องของ ระบบสืบพันธุ์ของงัวนะครับพี่น้องครับเห็นผลแน่นอนครับพี่น้องครับกับวิธีการใส่กับผสมกับน้ำนะครับ ใส่น้ำให้กินหรือจะผสมกับน้ำแล้วราดอาหารให้กินก็ได้ครับพี่น้องครับนี่แหละขวดอ่านี้ขวดเดียวฝาเขียวนะครับหนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบ สองขวดหกร้อยเก้าสิบเก้า สามขวด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับพี่น้องครับอ่าส่งฟรีนะครับพี่น้องเด้อเอาอยากจะได้โทรเลยนะครับพี่น้อง ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง ครับพี่น้องครับหรือสั่งซื้อทั้งเพจก็ได้นะครับเด้อค้นหาคำว่า อ่าไคโตซานฝาเขียวนะครับพี่น้องครับสื่อยุเพจใดก็ได้นะครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นลูกตัวที่ใดครับในท้องนี่
ลูกที่สามครับผม
ลูกที่สามนะครับพี่น้องครับท้องกับฮุตตันรับประกันท้องตรวจท้องให้แล้วเด้อครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
อ่ะสูงใหญ่ลูกที่สามนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้สีดีมากนะครับผู้ใดมักแดงเข้มนี่แหละตามรูปร่างเทนนี่แหละครับพี่น้องนี่ อ่ะตอนนี้มันแดดบดซื้อคันแดดออกเนี่ยโอ้ยเสียบตาคนเลยพี่น้องตัวนี้ นี่นะครับเด้อ
ร้อยห้าสิบบวกครับผม
ร้อยห้าสิบบวกตัวนี้เอฟเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หกหมื่นห้าครับผม
อันนี้หกหมื่นหานะครับใส่นี่ถือว่าโอเคเลยครับพี่น้องสำหรับงวดทองนะครับเนาะ
ครับผม
สีดีด้วยตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับผม
อ่ะไม่มีตำหนิเดี๋ยวเบิ้งอ่าหน้าเบิ้งหูกันนะครับพี่น้องครับนี่รูปร่างหน้าตานะครับพี่น้อง อ่ะลูก ลูกที่สองต้องเป็นบ่ก็ให้ตาม
บ่
บ่สองกับสาม
ประมาณลูกสามนี่แหละครับพี่
เออบ่สองกับสามเลยพี่น้องเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่นะครับเด้อ กีบเล็บกะเอาบ่น่าจะมีปัญหาดอกครับพี่น้องครับกีบมันก็สั่นๆอยู่ไหมแต่ว่ากีตมติดเหลียวบ่เห็นปานใด
ครับผม
นมบ่มีติงนะครับพี่น้องครับอ่ะก็สิมีแม่ปานท้องอยู่ไทยนะครับมื้อนี้ให้ลูกดีแล้วพี่น้องว่ามีปาน อ่ะนี่แหละค้นหางนะครับจิ้มดำสนิทนะครับพี่น้องครับหางกับยาวเลยทีเดียวนะครับเนาะ อ่ะนี่ ขอขาแข้งขานะครับพี่น้องครับกะ ตัวนี้กับบ่มีตำหนิคือกันนะอีเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
อ่ะรับประกันตำหนิรับประกันท้องครับผมเอา ดูมุมกว้างๆนะครับพี่น้องนี่แหละอ่ะ นี่เด้อตัวยาวเลยครับพี่น้องตัวไกลๆนี่สีแดงบักคักครับ อ่ะตัวต่อไปครับผม
นี่ครับตัวแฟนซีครับผม
เออนี่นะครับเด้อตัวนี้อ่าแฟนซีติดทั้งท้องกับคอ ตัวนี้กับท้องคือกันนะครับเนาะ
ท้องคือกันครับผม
ท้องเช่นกันตัวนี้ก็ใส่ร้อยสี่สิบกว่านะครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
เดี๋ยวนะครับผมติลมพี่น้องพี่น้องครับเห็นหมองยางผมมาเลยไทยเบิ้ง <laughs> นี่ตัวนะครับเด้อ อึ้ม ตัวนี้ท้องพ่อได้ครับอีกครับ
ตัวนี้ท้องกับช็อกโกแลตครับผม
ท้องกับช็อกโกแลตนะครับเด้อ
ครับผม
ไส้อ่าน่าจะเกือบร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้องครับร้อยสี่สิบห้าบวกลบซะตัวนี้ อ่ะ ท้องเดี๋ยวมีใบอยู่นะครับพี่น้อง อ่ะ
นี่นะครับ
นี่นะครับเด้อเอาไปนี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะท้องกับช็อกโกแลตนะครับพี่น้องครับนี่เห็นไหมครับพอพันตัวนี้ให้ลูกสีแดงดีนะครับพี่น้องครับ ผสมวันที่แปดกรกฎาคมหกห้ากำหนดคลอดกับ ยี่สิบห้าเมษายนหกหกอันนี้ตัวท้องอะไรมันบ่ครับ
แม่นตรวจท้องแล้วครับ
แปดกรกฎาคม เกือบสองเดือนมันบ่
ครับผม
อ่ะขอบหูดำลูกน่าจะลูกที่สองเด้อแมันบ่ไม่ลูกแรก อ่ะนี่นะครับเด้อพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องครับอ่ะมาเลือกมาชมเอานะครับเนาะ อ่ะ อึ๊บ ตัวนี้เอฟเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นแปดครับผม
อันนี้สี่หมื่นแปดครับบ่สี่หมื่นเก้าเดี๋ยวเอาสี่หมื่นแปดครับพี่น้องครับนี่ใครเปิดสี่หมื่นเก้าเราจะเปิดสี่หมื่นแปดนะครับพี่น้องครับตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับอ่ะร้อย
ครับผม ส้นสูงกับร้อยสี่ห้านี่แหละครับผม
ร้อยสี่สิบห้าได้ได้บวกลบได้นะครับพี่น้องอาจจะได้ร้อยสี่สิบห้าแท้ๆเลยพี่น้องครับ
ครับผม
นี่ควงหางนะครับเนาะเดินเดินลูกเดิน เออ นี่ไข่จิ้มดำสนิทนมกะ เดี๋ยวไปเนี่ยบ่มีติ่งนะครับพี่น้อง
ครับผม
นั่นแหละพี่น้องครับหม่องผมยางมาเมื่อกี้หม่องขาติดตมนั่นแหละเออ นี่นะครับเด้อ
ตรวจท้องให้เรียบร้อยครับผม
ขอบหูดำๆตรวจท้องให้แล้วเด้อครับพี่น้องครับ นี่อ่ะ เบื้องข้างนี่นะครับพี่น้องครับ
ให้หละมา
ตึ๊บ นี่รูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับ เออ เบื้องมุมกว้างๆไปเลย นี่นะครับเด้อสี่หมื่นแปดครับผมเอาบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
รับประกันทองนะครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับผม
อ่ะ
ตรวจท้องเรียบร้อยครับผม
จิ้มดำๆลูกที่ไหนครับอี
ลูกสองครับผม
ลูกสองนะครับพี่น้อง
ครับผม
ผมมาเป็นว่าลูกแรกคนนี้พี่น้องน้องมันหดหน้าตามันก็สดใสนะครับเนาะ
ครับผมลูกสองครับ
ลูกสองนะครับพี่น้องเด้อโตตัวใหญ่เด้อครับเด้อสำหรับราคาสี่หมื่นแปดได้ทองช็อกโกแลตครับผม กีบเล็บนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวดมตัวขับเดี๋ยวเกือบเป็นลมนะครับพี่น้องมันสู้กันได้ อ่ะนี่นะครับเด้ออ่ะ นี่สี่หมื่นแปดกีบเล็บบ่มีปัญหานะครับผมอ่ะตัวต่อไปครับ
ครับผม เอาตัวโบดก่อนก็ได้ครับผม
อ่ะก็ยังมีงวดงวดทองอีกด้วยครับพี่น้องอยู่ในโหมดงวดทองอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ ตัวบัวนี่ตัวบักใหญ่เลยนะครับตัวสูงครับสูงแน่นะครับพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งว่าทองพอใด ตัวนี้ก็งวดทองนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ท้องกับ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ นะครับพี่น้องนี่ ผสมวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกห้า กำหนดคลอดกับ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกหก อ่ะรับประกันทองให้
ครับ
ตัวนี้ลูกที่ใดครับเอกครับ
ลูกสามในท้องครับผม
ลูกที่สามในท้อง
ครับผม
เอาตัวนี้ส้นสูงเท่าไรครับเอกครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกครับผม
ตัวนี้ร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับเด้อสูงใหญ่ยาวครับพี่น้องครับอ่ะเป็นงัวบดงัวเท่าบดจัดๆนะครับพี่น้องครับ นี่พวงหางยาวๆนี่แหละเดี๋ยวจังฟังราคากันนะครับพี่น้องเด้อเบิ่งงัวกันครับผม อ่ะนี่ส่วนถ่ายนะครับเนาะ เห็นชัดบ่อ่ะเบิ่งแผ่นหลัง มุมสูงสูงนมกะ เดี๋ยวเด้อทางนี้บ่มีติง อ่ะนมบ่มีติงนะครับพี่น้องบ่มีติงบ่มีตุ่มสวยๆเลย ตัวนี้เอฟเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ห้าสิบเก้าครับผม
ตัวนี้ห้าหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับตัวบักใหญ่นะครับเนาะ
ครับผม
ห้าหมื่นเก้าตัวอย่างใหญ่นะครับเด้อ
กสิมีปลายหูสอยจังน้อยครับ
อ่ะ
ห่าง
ปลายหูด้านขวากระสีสอยจักน้อยครับพี่น้องครับเอา
ครับผม
นี่แหละตำหนิบ่องอื่นบ่มีเนาะครับเนาะ
บ่มีครับผม
ไม่มีอ่าตำหนินะครับพี่น้องครับบ่องอื่นอ่ะขาบ่ถกบ่ถอน สี่โค้งกับบ่มีปัญหานะครับเนาะอ่ะ
ครับ
นี่สูงใหญ่นะครับพี่น้องครับ สูงใหญ่นะครับพี่น้องครับเออนี่ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อนี่รูปร่างหน้าตาขาเด้ กีบเล็บนะครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ อยากได้มาเอาไปเลยนะครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานหรือว่าภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากจะได้ทั่วประเทศนะครับมาส่งให้หมดนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะ พูดคุยราคากันอีกที่หนึ่งเรื่องค่ารถนะครับ ตัวต่อไปครับเอกครับ
เอาแม่นี่ก็ได้ครับผม
อ่ะตัวนี้แม่หนังหนาซ้ายใหญ่ครับพี่น้องบัดนี้อ่ะตัวนี้ท้องไปครับผม
ครับผม ตัวนี้เพิ่งผสมครับผม
อ่ะตัวนี้เพิ่งผสมนะครับพี่น้องบัดนี้ก็ที่มีอ่าโหมดที่เพิ่งผสมหรือผสมพันธุ์รอบนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะใบนะครับพี่น้องครับตัวนี้ ผสมกับซุปเปอร์แมนนะครับพี่น้อง ซุปเปอร์แมนผสมวันที่ยี่สิบหกสิงหานะครับกำหนดคลอดกับสิบมิถุนาหกหก อ่ะตัวนี้เป็นลูกที่ไหนครับ
เป็น ลูกสองครับผม
ลูกที่สองในท้องสูงเท่าไหร่ครับเอตัวนี้
สูงร้อยห้าสิบสามครับผม
ร้อยห้าสิบสามหนอกบักใหญ่เลยนะครับเป็นงัวที่อ่าตัวนี้หนังหนาซายใหญ่นะครับเด้อพี่น้องครับนี่ อ่ะหนังหนาซายใหญ่หูสันๆบรามันขอบหูแข้งขาดำนะครับเนาะเนี่ยจะพาเบื้องทางหนานะครับนี่ หูสันๆอ่ะนี่นะครับเด้อหน้าอกกว้างๆเลยเดี๋ยวที ถามราคาให้เบื้องกีบเล็บแข้งขาบ่มีปัญหานะครับเนาะ อ่ะพี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวเด้อมันมืด
ครับ เล็บงามครับผมประกันเล็บ
เล็บเล็บก็ดีๆอยู่
ครับผม
ตัวนี้เอเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หาหมื่นเก้าพันครับผม
ตัวนี้หาหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆเดี๋ยวให้เบิ้งช่วงท้ายอลังการพี่น้องครับนี่ท้ายบึกๆนี่แหละครับผมอ่ะส่วนท้ายนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ท้ายบักใหญ่นะครับเด้อ อ่ะส่วนท้ายจิ้มดำแผ่นหลังกว้างๆแล้วก็เล็บนี่บ่มีปัญหานะครับพี่น้องครับ นี่ เล็บอย่างสวยเลยตัวนี้อ่ะ
ครับผม
หาหมื่นเก้าได้ตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง อ่ะ อันนี้ว่าตัวใหญ่นะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งท้ายนี่เออ นี่ อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับห้าหมื่นเก้าครับผม ตัวต่อไปครับผม
เอาว่า
ทางนี้นะครับพี่น้องครับ
สาววันนี้ครับผม
มาดูฝั่งนี้นะครับเนาะ อ่ะโอ้ฝนได้ตกเหรอพี่น้องถ่ายคลิปอยู่ก็ได้ ช่วงนี้เหลนกับฝนจักหน่อย
ไอ้ลูกอีหลาลุกลุกลุก ลุกเชียวโตลุกเชียวโต
ลูกขึ้นไหมลูก อันนี้ก็น่าจะลอยใส่หาทิพโอ้
ครับ
หาทิพหาได้บ่นี่ สูง
อาจจะได้ครับผม
น่าจะได้อยู่นะครับตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ
แม่น
อาจจะเบิ่งไกลๆจักหน่อยอ่าตัวนี้ผสมกับซุปเปอร์แมนนะครับพี่น้องครับนี่ ผสมวันที่ยี่สิบหกสิงหา อ่า สิบมิถุนาหกหกอันนี้ผสมพอเดียวกันผสมมือเดียวกันมั้
แม่นครับมือเดียวกันครับผม
เออมือเดียวกันนะครับพี่น้องครับมันคนละใบได้ผสมตัวเดียวกันครับผมอ่ะ ตัวนี้ให้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ตัวนี้ให้เป็นว่าลูกแรกครับผม
อันนี้ท้องท้องแรกเมื่อที่ผสมไป
แม่นครับผม
อ่ะวัวท้องแรกวัวสาวนะครับลำตัวใหญ่ยาวสูงร้อยห้าสิบห้าได้นะครับตัวนี้บักใหญ่ครับผม
ครับผม
อ่ะใหญ่ๆยังสิเอเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หาหมื่นหกครับผม
อันนี้ห้าหมื่นหกครับพี่น้องครับวัวใหญ่ๆนะครับเนาะนี่ รูปร่างหน้าตาครับผมพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ้งไกลๆทางนี้ อ่ะนะครับเนาะนี่ ตัวใหญ่บ่ครับอ่ะพี่น้องเห็นชัดบ่ มืดมืดฝนที่ตกแล้วครับผมอ่ะ นี่ห้าหมื่นหก เดินเดินลูกเดินเดี๋ยวจะพาเบิ้งไทยนะครับเนาะ อ่ะ
ไงล่ะ
หน่อหางบักใหญ่กะเบิ้งทายาง
ครับ
กะขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะนี่เบิ้งทาก้าวขาไปน้ำนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะ นี่แหละครับพี่น้องครับ เอ๋อ นี่ อ่ะเดี๋ยวกติยาวจังน้อยสำหรับพี่น้องครับมื้อนี้ต้องแต่งเอาครับผม อ่ะนี่นะครับเด้อหมองอื่นบ่มีปัญหานะครับเนาะ
ครับผมบ่มีปัญหาครับผม
นี่นะครับเด้อพี่น้องครับ ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับสาวๆสดๆเลยห้าหมื่นหก ตัวต่อไปครับผม
ครับ อยู่
อ่ะ
ท้ายรถครับผม
โอ้ยท้ายรถด้วยครับบัดนี้ผมลืมพี่น้องคุณผูกไอ้จ้องไว้ท้ายรถเต็มเลยนะครับพี่น้องหมูทั้งพี่ขายแล้วมันบ่ครับเบ
แม่นครับขายแล้วครับผม
อันนี้มีเจ้าของเลยด้วยครับกะกะสิบ่ได้ไปเบิ่งนะครับ กะมีอยู่ทางท้ายรถนี่มีอยู่อีกสามโตนะครับพี่น้องครับ อ่ะราคาคงจะจับต้องได้คือเก่าแหละครับพี่น้องนะ ใส่กะสี่ร้อยสี่สิบห้าไปหาร้อยห้าสิบแล้วแต่ละตัวพี่น้องครับ
เอาตัวนี้ก้อนก็ได้ครับผม
อ่ะเบิ่ง เบิ่งตัวนี้ก่อน ตัวนี้ผสมกับ อ่า เค เอฟ หกแปด นะครับตัวนี้พี่น้องครับ เค เอฟ หกแปด นะครับเนาะ ผสมวันที่ห้าสิงหาหกห้ากำหนดคลอดกับยี่สิบพฤษภาหกหกวัวอายุห้าปีค่าผสม สามพัน นะครับเขียนนั่นนี่เอา สามปีก็น่าจะลูกที่สามลูกที่สองหรือสามนี่แหละครับมันบ่แน่นอนนะครับเนาะ
ครับผม
สูงตัวนี้ร้อยห้าสิบบวกนะครับพี่น้องครับตัวใหญ่
ครับผม
อ่า เป็นแม่กระทบที่ใหญ่ขอบหูดำๆนะครับพี่น้องครับตัวนี้พ่วงหางยาวกีบเรียบกันยังดีๆอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ ตัวนี้เอฟเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าครับผม
อ่ะอย่างใหญ่นะครับพี่น้องสี่หมื่นเก้านะครับเนาะ
ครับผม
อย่างใหญ่สี่หมื่นเก้านี่ถ่ายนะครับพี่น้องครับเออ นี่นะครับเด้อจิ้มถ่ายนะครับพี่น้องครับ หางบ่ดอกบ่แซมนมกะเหลียวไปบ่มีติ้งนะครับพี่น้องครับ อ่ะสี่หมื่นเก้านะครับเนาะตัวอย่างใหญ่นะครับเด้อ อ่ะนี่ ตำหนิบ่มีมันบ่ครับ
บ่มีครับผม
อ่ะไม่มี นี่ค้นหางพี่น้องครับแผ่นหลังเว้งเลย อ่ะ นี่สี่หมื่นเก้าตัวบักใหญ่ดีครับพี่น้องครับ อ่ะนี่รูปร่างหน้าตานะครับเนาะ ไผมากระทบเฟรมใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับตัวนี้เลยสี่หมื่นเก้า นะเบื้องมุมกว้างๆ อ่ะตัวต่อไปแดงบักดีนะครับพี่น้องครับ อ่ะ ตัวต่อไปแดงดีแดงใหม่ขอบหูนี่ดำคักโพดนะครับพี่น้องครับ อ่ะ ตัวนี้ผสมพอไดครับ
ตัวนี้ มันเพิ่งได้มาไหมครับพี่
ผมเพิ่งได้มาไม่รู้ว่าผสมซ้ำไปมันบ่
ครับผม แม่นครับบ่ทันได้ดูเลยครับผม
อ๋อ อันนี้งัวมาใหม่นะครับพี่น้องครับเลยบ่รู้ว่าผสมมาไป
ครับผม
อ่าตัวนี้ให้ลูกมาไปครับ
ตัวนี้น่าจะ
เพิ่งทานนึงก็คืองัวสาวพี่น้อง
ครับผมเมืองจังหนึ่งก็คืองัวสาว
<laughs> ผมว่าผมว่าตัวนี้งัวสาวนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะ แต่เพราะว่านมนมมันหดนะครับพี่น้องเออ
งัวสาวล่ะครับ แม่นครับ
อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นงัวสาวงัวสาวเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ตัวใหญ่สูงเท่าไหร่ครับร้อยสี่สิบห้าได้บ่บวกเนาะ
ครับผม ตัวนี้ร้อยสี่สิบเจ็ดครับผม
ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับอ่ะนี่นะครับเด้อตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
แม่นครับ เปิดไว้ห้าสิบสามครับผม
เปิดไว้ห้าหมื่นสามอันนี้บ่รู้ว่าผสมมาไปเด้อครับพี่น้องอันนี้มามีไหมอยู่ครับพี่น้องครับ
ครับผม ใหม่ๆเลยครับลงรถมาใหม่ๆครับ
นี่เออไทยกับไทยว่าสันว่าเอ้า นี่แหละหนังหนาไส้ใหญ่ดีครับโพดนะครับพี่น้องนี่ขอบหูสันๆเลยดำๆเลยนะครับตัวนี้แดงบักคักนะครับพี่น้องเด้อตัวจริงนี่แดงคักแดงแน่ครับผม อ่ะนี่แหละครับ ไทยเงาหางใหญ่ๆอ่ะบ่มีตำหนิที่เนาะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับ เท่าไหร่ก่อนราคาครับ
ห้าสิบสามครับผม
ห้าหมื่นสามครับตัวใหญ่พี่น้องตัวนี้หนาลึกๆเลย ตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะครับพี่น้องครับ
นี่แหละครับ
อันนี้แดงดีขึ้นกันแดงใหม่เลยครับพี่น้อง
ครับผม
แดงใหม่ๆตัวนี้ผสมไหมครับอีกครับ
ตัวนี้เพิ่งแยกลูกครับผม
เพิ่งแยกลูกนะครับพี่น้องครับเอา
ครับผม
ตัวนี้แดงดีนะครับเด้อแดงบัวคล้ายๆกับตัวยุเสาไฟเลยครับพี่น้องครับอ่ะนี่เป็นแม่ปานทองอีกคือกัน อ่ะหนังหนาดีนะครับเด้อเดี๋ยวลงมาเออลงมาข้างล่าง ใส่กับสี่ร้อยสี่สิบสามนี่ละมั้ง
ครับผมประมาณนี้ครับผม
อ่ะโดย โดยประมาณนะครับพี่น้องครับอ่ะทรงดีนะครับเด้อเลี่ยมยาวๆเลยหนังหนาเด้อครับพี่น้องครับเบื้องหนังข้อรถนี่อันนี้ให้ลูกมันแล้วน่าจะตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม
อ่ะ นี่แข้งขากีบเรียบกะโอเคอยู่ครับปกติดีเลย นมสี่หัวนะครับพี่น้องครับนมสี่หัว พวงหางดำปึด อ่ะจิ้มกับดำๆบันไทยกับดำๆเลยเด้อพี่น้องครับ ก็หางกลมๆใหญ่ๆเนาะอ่ะตัวนี้มีตำหนิอย่างบ่ครับอีกครับ
บ่มีครับผม
นมเหลียวเห็นสี่หัวอยู่เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
กีบเรียบกับบ่บ่ยาวบ่บ่ไกลกันนะครับพี่น้องครับ อ่ะรูปร่างหน้าตาเดี๋ยวราคาจังฟังเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่นะครับไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เอเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้าครับผม
สี่หมื่นห้าเด้อครับพี่น้องครับอ่ะนี่แหละสีแบบนี้หนังหนาแบบนี้ก็ให้ลูกดีเด้อครับพี่น้องครับนี่ มีปานอยู่นี่พร้อมนะครับพี่น้องครับนี่เอาเบื้องทายยางนะครับตัวนี้ เดินเดินเดินให้เบื้องทายยางให้พี่น้องเบื้องนะครับเนาะ อ่ะก็ถือว่ากระยางก้าวขาปกติในบ่มีการอ่าเก็บขาบ่มีการขาทกขาถอนนะครับพี่น้อง อ่ะคือเพิ่นขัดมาแล้วล่ะพี่น้องขาทกเพิ่นก็บ่มาดอก
ครับผม
อ่ะนี่นะครับเด้อ อ่ะ เหมือนกันบ่ครับเอมื้อนี้
เบิดแล้วครับผม
ครับผมสำหรับใบปอฟาร์มนะครับเพิ่นก็สิมีงัวเฟรมใหญ่นะครับอ่า
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็สิเป็นอ่างัวท้องงัวท้องอ่า มันก็สิมาแบบนี้แหละครับแต่ว่าผู้ใดมาเบิ่งก่อนหรือโทรมาก่อนถ่ายคลิปจังซี่ก็สิได้ก่อนนะครับจังมูใหญ่ๆจังซั่นนะครับพี่น้องปกติก็มาหลายอยู่บางที่ก็บ่ทันบ่เหลือก็ได้เห็นท้องทีละ สองสาม ตัวนะครับจริงๆวัวมีมาให้ตลอด ใครอยากจะได้ตัวใดโทรทักถามได้ตลอดนะครับตามช่องทางที่ให้ไปเอามื้อนี้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ